สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้เราจะมารีวิว มาเปิดกล่องนะคะ เรียกว่าอันนี้พัสดุส่งมาจากภูเก็ตเนาะ ตาดา มันไม่กลับกันให้เนาะ ส่งมาจาก ภูเก็ตใช่ เพิ่งได้รับของวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่มากเลย พี่ชมพูนุชเนาะ ค่ะ อันนี้เราจะลองมาแกะดูว่าข้างในเนี้ยมันจะเป็นยังไง มันจะว้าวไหม อย่างที่เรารอคอยเนาะ ก็ จะพยายาม เลาะด้านข้างให้มากที่สุดไม่ให้โดน ข้างในเนาะ ไม่รู้แล้วเราจะเจออะไรบ้าง เมื่อกี้เพิ่งเช็คของพัสดุก็คือมีพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านเช่าเขาเก็บไว้ให้นะคะ นี่เพิ่งเปิดเนาะ นี่ก็ ของที่ได้ก็ ใส่พัสดุมาอย่างดีนะคะ เรียกว่าแพ็คอย่างดีเลย โอ้ยทำไมพี่เขาน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ดูสิ อุตส่าห์ให้อันนี้มาด้วย <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ มันคืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นของประดับเนาะ พี่เขาออกบูธก็เอามาด้วย แล้วก็มีนี่ด้วย ดูสิทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ ให้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไข่มุกแท้ผสมบัวหิมะ พรีมาเพร์ล อันนี้ก็ อ๋อ สบู่นะคะ ที่ทำจากไข่มุก นี่ไง เขา 60 กรัม 199 บาท แต่พี่เขาแถมมาให้น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เนาะ นี่ตั้งไว้ตรงนี้ ส่วนอีก2อันแชร์ได้ เอาอันแรกมาก่อนนะคะ เป็นอะไรเอ่ย น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเด็กๆนะ ก็คือจะว้าวมากเลย หนูได้อะไรเนาะ แต่อันนี้บังเอิญแก่แล้ว เปิดมา แกะ นี่ไง ค่อยๆกรีดแกะออกมา ว้าว <laughs> นี่ได้ออกมาแล้ว สวยน่ารัก คือตอนแรกอ่ะ คิดว่า อ๋อ ตอนแรกคิดว่าเป็นสีชมพู แต่สีนี้ก็สวยนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย ในรูปเนาะ ในรูปมันก็เป็นแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม แสงเข้ามันจะขาว มันจะเล่นแสงมากเลยนะคะ ดูเหมือนเป็นสีขาวเนาะนี่เนาะ แต่มันออกสีเทาๆสะท้อนแสงมากเลย อันนี้นะคะคือสายคล้องแมสน่ารักมากเลย เอาไว้ตรงนี้ ได้ละ สายคล้องแมสอีกอันนึงที่พี่เขาแถมมา จัดว่าเม็ดค่อนข้างจะใหญ่นะนี่นะ ใช่ ดูก็รู้เลยว่า คือปกติพี่เขาก็ขายไข่มุกเทเนาะที่เป็นโอท็อปด้วยเนาะนี่ไง มีโอท็อปนะคะ รับรองนะคะ นี่เนาะโอท็อปของจังหวัดภูเก็ต ที่ค่อนข้างจะดังและรู้จักพี่ผ่าน การมาออกบูธขาย ไข่มุกเนาะ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วหรือเปล่าที่ซื้อไว้เนาะ ค่ะ แท้แด้ ได้เป็นต่างหูมา2อัน น่ารักมากเลย นี่นะคะ บอกพี่ว่าเอาสีชมพูเนาะ แต่อันนี้มันสีคล้ายคลึงกันมากเลยอะ น่ารักดี เดี๋ยวจะให้ดูอัน คือรวมๆแล้วชอบนะคะ คือ มันสู้แสงมากเลยนะเวลาถ่ายรูปเนี่ย แล้วก็มีเม็ดใหญ่เล็กสลับกัน โอเคพิมพ์ชอบค่ะ เดี๋ยวไปดูของเก่าเนาะที่เคย ที่ซื้อคราวที่แล้วก็คือไปซื้อหน้าบูธที่พี่เขามาจัดนะคะ ดูแป๊บนึงเนาะ โอเค มาแล้ว คือพิมพ์จะบอกว่าคราวที่แล้วอะที่ซื้อของพี่หน้างานอะมันจะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยเนาะคือด้วยความที่ข้อมือของพิมพ์อะมันจะใหญ่กว่าอีนี่นิดนึงเวลาใส่ไปมันกลัวมันจะที่จริงอันนี้มันเป็นแม่เหล็กเนาะ เนี่ย อันเนี้ยมันออกสีชมพูนะน่ารักสวยเชียวเนี่ยเนาะ อันนี้เทียบสีนะ อันนี้เทียบสีกันนะคะ เนาะ อันนี้คือเทียบสีกันเลย อันนี้สีชมพู ส่วนนี้ออกเงินเงินหน่อยเนาะ แต่ว่าดูเหมือนบางอันมันจะเป็น สีขาวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพิมพ์ดูก่อน ขอดูแป๊บนึงนะคะ บางอันทำไมมันลอกอ่ะดูตรงนี้ ไม่ชัดใช่ไหม ไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือ สงสัยว่าบางอันทำไมมันถึงลอก แต่รูปร่างมันก็เป็นไข่มุกธรรมชาตินะเนาะ โอเค จัดว่าสวยแต่บางอันก็มันก็ลอกเนาะสีมันไม่สมดุลกันนะนี่นะ โอเค อันนี้มันจะมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยตรงนี้เนาะ ชอบนะคะ เม็ดเกือบ เม็ดจะเล็กกว่าอีตัวนี้นิดนึงเนาะ ไปเกือบไปครึ่งนึง นี่เทียบกันแล้วเนาะ เล็กกว่าไปครึ่งนึง นี่ คือ2เม็ดของตัวนี้จะได้1เม็ดของตัวนี้เนาะ นี่ โอเค แต่อันนี้เม็ดโตมากเลย <laughs> นี่เนาะ เทียบกันได้เลยนี่นะคะ จัดว่าสวย อ๋อ แต่สงสัยบางตัวทำไมมันลอกอะคะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ให้ดูไหม มันไม่ชัดใช่ไหม อีตัวที่มันลอกๆมันจะอยู่ตรงเนี้ย ก็ไม่เห็นนะเนาะ ชัดไหม ไม่ชัด ไม่ชัดเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เม็ดที่ลอกก็มี1เม็ด ตัวนี้เนาะ 1เม็ด ตัวนี้ไม่ลอก หนึ่ง ไข่มุกตัวที่ลอกก็มีอยู่เม็ดนึง ตัวนี้อีกเม็ดนึงนะคะ มันลอกเนาะ เอาตรงไหนดีมันไม่ชัดเนี่ย เม็ดที่สอง ที่ลอกนะ อีนี่อีกเม็ดนึงเม็ดที่สาม ตัวนี้มันจะลอกแต่ในคลิปมันเห็นไม่ชัดนะคะ แต่เห็นว่ามันลอกเนาะ มันถลอกอ่ะ พิมพ์ก็งง อันนี้ไม่ถลอก ตัวนี้อีก2เม็ดติดกัน ตัวนี้เนาะ 2เม็ดติดกัน นี่ก็ถลอก ลอกออก อันนี้อีกเม็ดนึง อันนี้อีกเม็ดนึง มันถลอกมันลอกออกเกือบครึ่ง ตัวนี้อีกเม็ดนึง และตัวนี้อีกเม็ดนึง สุดท้าย เม็ดนี้ โอเค รวมๆนะคะ ก็สวยดี แต่มันไม่ชอบตรงที่มันถลอกตรงเนี้ย มันไม่ สีมันไม่เรียบอะ มันไม่ตรงอะ เอาไงดีเนี่ย ส่วน ตุ้มหู ที่พี่เขาแถมมาเนาะ พอเห็นว่าส่งของไม่ตรงเนาะ ไม่ตรงตามที่โอนตังไปเนาะ พี่เขาก็โทรมาขอโทษแล้วบอกว่าจะแถมตุ้มหูให้ราคา 150 บาทเนาะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ ซึ่ง พี่เขาบอกว่าเป็น เราบอกว่าขอสีชมพูได้ตัวนี้มานะคะ ซึ่งอันก่อนที่เราซื้อมันก็เป็นตัวนี้ อันนี้ชมพูกว่า เทียบสี แล้วก็เทียบเม็ดก็คืออันเนี้ย อันที่เราซื้อ ตัวนี้ที่เราซื้อนะคะ อยู่ตัวนี้ มันจะเม็ดใหญ่กว่า โอเค ก็คือรวมๆแล้ว จัดว่าสวยน่ารักกระจิตริดเดียว กระจิตเดียวเนาะ แต่มันยังไม่เป็นสีชมพู แต่มันก็เข้ากับสร้อยดีนะ ตอนแรกก็คือจะเอาไปเป็นของขวัญให้พี่ตีนี่ดูละ มันสีเหมือนสร้อยก็สีเหมือนสายคล้องแมสเนาะ โอเค ตัวนี้ ตุ้มหูนะคะ ที่เม็ดใหญ่ๆคือที่เราซื้อคราวที่แล้วเนาะ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะลองติดต่อไปหาพี่เขาอีกรอบนึงนะคะว่า ทำไม สายไอ ตัวเนี้ย สายคล้องเม็ดมันถึงถลอกเนาะแต่รวมๆแล้วชอบ สีมันเป็นสีเทาที่มันออกเทาๆเนาะเงินๆหน่อยเนาะนี่เนาะ แต่ก็สวยดีนะคะ แต่เราอยากได้สีชมพูแบบนี้มากกว่า เวลาเอามาใส่ก็แบบนี้ สมมติจะใส่คล้องแมสเดี๋ยวเอาให้ดู จะคล้องแบบแมสจริงๆ อันนี้คือแมสจริงที่เราใช้วันนี้แล้วเราจะคล้องให้ดูนะคะ โอเค เนาะอันนี้ นะคะ โดยรวมแล้วอันนี้ก็ชอบนะคะสายของแมนนี่นะ นี่ ใส่ตรงนี้ โดยรวมแล้วเส้นใหญ่ดี ตรงนี้ก็คือ นี่ปกติเนาะแล้วก็ใส่เป็นสร้อยได้ โอเคค่ะ ลูกค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย จะว่าเล็กมันก็ใหญ่ นี่เนาะอันนี้แนวปกติที่เราจะใส่ เม็ดเป็นธรรมชาติมากเลย แต่เสียว่ามันถลอกตรงเนี้ย ถลอกที่เมื่อกี้ที่ให้ดูเนาะเดี๋ยวจะติดต่อพี่ไปอีกรอบนึงนะคะขอบคุณค่ะ